สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปเบิ่งเพิ่นทำพิธีที่ กระท่อมละสังขารของปู่สวงเนาะครับ มื้อนี้ทีมงานอีสานใต้เพิ่นก็อยู่ที่นั่นครับขุมทรัพย์พญานาคครับทิศพันธ์ครับก็ต้องขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์มาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องไปฟังให้เบิ่งนำกันว่าพิธีเพิ่นสิเริ่มจังใดครับเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับ ไปที่บาทธรรม
หลวงตาฉันข้าวไม่ได้เลย
หลวงตาฉันข้าวไม่ได้อ๋อ
ข้าวไม่ได้แล้วถ้าฉันเราจะอ้วก แล้วหลวงตาไม่ได้มานอนคืนหนึ่งนะนอนไม่ได้เลย
ก็หลวงตาจะพาไปที่จุดที่วางบาตรนะครับ
ครับ หลวงปู่พันนะครับคุณผู้ชม ศิษย์หลวงปู่สวง เดี๋ยวจะได้ สัมภาษณ์ท่านว่า ทำไมท่านถึง อยู่ศรัทธาหลวงปู่สวงนะครับ นี่ก็ใบสีสวยงามมากเรียกใบสีอะไรฮะ
<laughs> หนูไม่รู้เลย
อ๋อ มาจากไหนครับเนี่ย
หนูมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่
อ๋อมา รู้ข่าวก็เลยมา
ใช่ค่ะ
อ๋อมากี่คนครับ
มาหนูมาคนเดียวที่กรุงเทพแต่พ่อกับแม่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อ สายใบสีสายพญานาคเนาะ จ้ะ นะครับก็ได้มาที่บาทเก่าบุญสัมพันธ์กันนะครับคุณผู้ชม นะครับ เราไปดูกัน ตามหลวงปู่ไปครับ
มันมันล็อกมามันล็อกโต เกี่ยมึงเหลือ
คุณผู้ชมนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่คือ สถานที่บาทจะมีหินเรียงรายนะดู ถ้าจะปลูกมันปลูกอะไรก็ไม่ได้เพราะเป็นหิน เนี่ย นี่คือเป็นลานหินนะฮะ นี่คือลานหิน ลานเหมือนกับโดนจัดไว้เรียบร้อยดู เนี่ยลานหินสวยงามมาก เนี่ย เป็นลานหิน เนี่ย
เป็นเต่าแล้วก็
ครับ เป็นเต่า
เป็นทางธรรมชาติเป็นอย่างนี้เองนะครับหัวเป็นเต่าตรงนั้นเป็นตา
เป็นตา
ของเต่านะครับแล้วตรงนี้เป็นกระดองนะครับลายเป็นกระดอง
เหมือนมากเนาะ
นะ
ใช้แล้วปู่ก็เอามาวางไว้ที่นี้
ครับ ความหมายก็คือ
ใต้หิน
เต่านี่คือสัญลักษณ์ของ พระกัสสปะหรือพระกัสสโปนะครับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งใน
ปี 36 ปี 36 ยังอยู่อย่างนี้
ห้าพระองค์
เราจะอัญเชิญบาตรไปร่วมพิธีเสร็จเดี๋ยว
นะหลวงปู่สวงท่าน ทิ้งปริศนาให้
เราจะทำกระท่อมนั้นเสร็จก็จะเอามาวางไว้มันเลย
ลูกหลานได้ทราบว่าตรงนี้คืออะไร
เดี๋ยวธูปเทียนไหนเมื่อกี้
อันนี้ก็แบบ
ตอนนี้หลวงตาก็ ทำพิธีอัญเชิญบาตรนะครับเดี๋ยวผมจะทำถ่ายให้เห็นบาตรทางนู้นด้วยนะครับ บาตรอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ
เทียนเมื่อกี้
นะครับ นั่นคือบาตร
ไม่ได้กินว่าพูด
บาตร
กลิ่นธูปมาแล้วเนี่ย
แดงนะ
แรงมากเลย
แรงไง
ครับขนาดยังกลิ่นธูปแต่ก่อนจะเป็นกลิ่นจีวรนี่กลิ่นธูป
บาตรลูกนี้เคยหายไป
บอกไอ้
แต่ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
รูปบ่นี่เปิดน้ำอยู่
ไม่มีใครกล้าเอาไปไหนอีกแล้วนะครับ
ตามมา ปีใบ โบนกราม
ได้ไหมจ้ะ
จบ
คุณเจ้าสมเด้อจ้ะ
ต้องถวายน้ำถวายนี่
ถวาย ปักธูปก่อนเรียบร้อยก่อน
ครับเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลบาทหลวงปู่ไว้นะครับก็ขออนุญาตเด้อ
ปักในนี้ก็ได้นี่ตรงหินตรงนี้ได้ไหม
สาธุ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  เนี่ยเจ้าเทียเวลาบ้านโกนเจ้า โมมวนพระองค์มาจ้าเอาสโนอีหน่วยได้โนอีวัดอีโน ทางบ้านบูรณะทำไมไอ้โนกมวนพระองค์จ้าเอา มวนเตา อากตัวหน่อยจะเพียงดิ่งก็ถ้าลืมด้วยก็ที่ไว้กบ้าอะไรก็เลยเอาที่ลืมเดียวเตาทำไมก็กินก็ความสุขที่เตาในในอะไรก็ น้องโมมวนเอาสโนอีกดอีหน่วย ตะบอนทำไมตรบูรณะทำไมอ้อยเน่ากับมวนพระองค์มาจากสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
หลุตาเต็ก บาทนะ จับหรือหมอดะน้องสบายสอโยโตเด็กนะช่วยเลย
ก็ได้เทศนาบ้านนี้เนาะเฮ้ยจำก็เทศนา
หน่อย อ่ะ
มวนเด
โยโต
มนเด้อ
้ อพระองค์เอา
โอ้
อันนี้ออก
โอ
ห่อผ้าเลย้ ให้โลตาก่อนก็ได้
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวภาพเลยจ้ะ
เดี๋ยว
ห่อกันนี่เลย
โอ้เลย
โอเคครับ
อืม
โอเค
บอนตราคือจำตามเดิมแต่ที่ต้นไม้เคยนอนไปนอนหมด
ปู่ขอ ปู่ขอ
ไปคนเดียว <laughs> นอนอย่างนั้น
ไม่ได้ขอเลขก่อน
หมดเลยเอา
<laughs> เลขอยู่ในบาทวะ
อันนี้ โอเคเอาวางไว้นี่เลยนะคะ
จ้ะ โอ้อันนี้
หรือว่าเอาไปด้วย
วางไว้นี่แหละ
เอานี้วางไว้
โรย
โปรยใบสี
อ้อย ตุโรยนะ
วางข้างบนเนาะ ครับปู่เอาไปละ สาธุสาธุเด้อ
ไอ้ฝานี่อยู่ไหนเมื่อกี้นะฝา
นำ
ฝาเอ็มร้อย
เอาดอกทองนี่
ในถุง
ไฟรอยอยู่ในถุง
ในถุงในถุง
เปิดดู
ครับปู่ไปแล้วนะครับ
ดูหน่อยแล้วไม่ต้องพูดนะดูเฉยๆห้ามพูดนะครับ
ห้ามพูดจับเขียนด้วยนะครับ
โอ้โห
ดูได้ห้ามพูดนะ
ดูได้ห้ามพูด โอเค
ชัดเจนนะครับ
เห็นไหม แต่เลขสวยไหม ครับ
เบิ้ลเหมือนทางนู้นเลย
เบิ้ลไหม ครับคุณผู้ชมนะครับบาทก็ปูเอาไปแล้วนะครับ ดูยังครับไหนขอดูหน่อย
ฮะ อยู่นู่นพ่อ
ค่ะ เห็นเลขไหมเลข
เห็น
เห็น
พูดไม่ได้ใช่ไหม
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เดี๋ยวไปส่งเองไปส่งเอง เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
เลขสวยไหม เลขสวยไหม
สวย
นี่ไง
เดี๋ยว
มาดู
เขียนให้มาดู นี่
ไม่ชัดเลยนะ
นี่
โอ้ชัดชัด
นี่
ชัดที่ทำไมจะไม่ชัด
โอ้โห
เอ๊ะ
เต็ม
3 หรือ 8 เฮ้ย
อะไรหล่น
ยังร่วง
หูฟัง
อ๋อหูฟังอ๋อ
โอ้โห
2 2 8 หรือ 3ขอดูกล้องนี้ด้วยจ้ะ
ทำไมสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวเอาขอดูอีกรอบหนึ่งนั่นแหละชัดขยายเลยอ่ะ
นี่
นี่ฮะชัดๆเลยนะครับผู้ชม
ชัดชัดชัดผู้ชมนี่
ปู่ให้
ผู้ชมอ่ะ
ชัดชัด
แล้วนะปู่ให้แล้ว
ปูให้แล้ว นะครับเลขบาทนะครับ
ปู่บอกว่าให้แล้ว
ให้แล้วนะ
ให้แล้วเรียบร้อย
ครับว่าจะไม่พูดนะครับ 822เนาะไม่พูด
ไม่พูด
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยว FC ดูไม่เห็น
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนี่
ครับ
นี่ชัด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 นะ
ชัดมากปู่ให้แล้ว
ชัด
เดี๋ยวขออีกนิดนึงเนาะ
ให้ใจปู่บอกว่าโอเค
ขออีกนิดนึง โอเคขออีกนิดนึงทางนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้เผื่อ FC ดูนะ จะนี่ นะครับด้านหลัง เลขสวยมากเนาะ
สวยมากสวยมาก
สวยนะเลขชอบไหม
ชอบ
ฝันถึงหลวงปู่สวงบ้างไหม
ฝันเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ไงตอนจะมานี่
ฝันว่า
ฝันว่าปู่ จะมาหาปู่บอกว่าปู่ให้บอกว่าให้มาพอมาแล้วก็
จ้ะ
ปู่ให้ไข่มาใบหนึ่ง แล้วก็ให้รูปหลวงปู่ ก็เป็นรูปให้รูปหลวงปู่มาองค์รูปหล่อ
จ้ะ
หนึ่งเหรียญ
จ้ะ
แล้วก็นั่งรถมาบอกอธิษฐานบอกว่าปู่ อย่าให้ถึงค่ำให้ถึง4 โมงกว่าๆถึง 4 โมงพอดี
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยชอบเลขนี้เลขไหนชอบเนี่ย
ชอบแปดชอบนี่เลยค่ะ
เลขนี้เลยใช่ไหม
ใช่ชอบ
อันนี้มากับลูกสาวด้วย
ค่ะลูกสาวอยู่กรุงเทพลูกสาวมาด้วย
กรุงเทพโอ้จ้ะ จ้ะ ไปโอเค คุณผู้ชมนะครับ ครับนี่ก็มาจาก เอาบาตรเก่านะครับทางมาก็ลำบากเนาะแต่สู้
เมื่อกี้นี่ตอนที่เราอยู่ศาลา ปู่บอกว่ามาถึงแล้วเหรอ
ปู่บอกว่ามาถึงแล้วเหรอ อ๋อจ้ะ
ปู่ตั้งอยู่ในศาลา
จ้ะ
ในกระท่อมมาถึงแล้วเหรอคะ ปู่บอก
ปู่บอกอ่ะ
มาแล้ว
อันนี้ทะเบียนรถเลยครับเนี่ย ก็สวยเหมือนกัน
เดี๋ยวเข้ามา
จ้ะ
นี่ก็ได้ ใครอยากนั่งนี่พี่ทัศน์ นี่ก็ได้
ถ้าผมตี3ตัวจุดก็คือ726
726
ครับผม
726
726หรือ 276
726 762เนาะ
ครับ
จดครับ จดเลยนะครับผม
ครับผม
รถบาทปูมาพอดี
บาทปูมาพอดีเลยเอา
ครับตีแบบนี้นะครับ 726
ครับ ครับ
จุดตีว่า7
จุดที่17
แล้วก็อันนี้2 อันนี้6
2 6
ครับผม726เด้อ
ครับก็เป็นแนวทางเด้อครับ
เป็นแนวทางเนาะพิทัศน์726ของพิทัศน์นะ
726
ไปอยู่พ่อดูหน่อยว่า 726 นะครับ
ครับผมไปดูดู
เรามาดูว่าบาทจะไปเก็บไว้ตรงไหนอะไรยังไงเนาะครับ ทำพิธีพรุ่งนี้
เดี๋ยวนะ
เปิดแล้วปู
ช่วยเปลี่ยนไปช่วย
ทะเบียนรถด้วยเอา ครับปู ครับ สาธุ
คณะโนตาตดเพราะในคณะนี้จัดการให้
ได้หลวงตาต้องจัดการเลยครับ
หน่อย พี่ทัศน์เอากุญแจเปิดให้โนตาหน่อย ที่พัก
ครับ
อ๋อยังไม่เจอใช่ไหม เดี๋ยวปัดกวาดแล้วพักข้างนอก
ครับหลวงปู่จะพักนี่เนาะหลวงปู่นมัสการครับหลวงปู่
กวาด
ครับอ๋อนะครับหลวงปู่พันนะครับพันไม่ค่อยคุยเนาะคุณผู้ชมเนาะครับ
ไม่บาทไว้ที่นี่
บาทก็จะไว้ที่นี่
อะไรนะ ไม่ได้
อ๋อเห็นปู่
ไม่ได้ ไม่เป็นไรเพราะ
เห็นปู่
เห็นปู่เดินออกข้างหน้า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือ
ไม่ใช่ไม่ถือ
ก็คือเจ้าของท่านเป็นผู้จัดการที่จะดูแลทุกอย่างก็คือคำสั่งอยู่ที่ท่านไม่ใช่อยู่ที่ปู่วันเด้อไม่ใช่อยู่ที่ท่าน ไป
โอเค
เราไปดูกันว่าเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็ เผื่อ
726
726
ง่ายๆเลย
บาทหลวงปู่
ว่าหลวงปู่ให้นั่นให้จับนิดนึงเลยนิดนึง
ที่ไปทับตี
ขอจับหน่อยนึงวาง
เทียน
สาธุ
จับได้เลยที่ครับ
อ๋อฝาก
สาธุ
FC จับเด้อ
โอ้สุ่มเย็นเย็นขนาดครับเย็น
เอาเงินในนี้ใส่ในบาทเลยเปิดเลิกที่เขาทำบุญมาใส่หมดเลย ทั้งดอกไม้ทั้งธูปเทียนใส่หมดเลย
ขอจับนะครับเด้อนี่ครับ บาท หลวงปู่สวงนะครับ
เราก็
รู้สึกเย็นดีมากเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โห มีไอ้12 ล้านอยู่นี่ด้วย
มีอะไรตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
12 ล้านเลยไหม
เดี๋ยวขออนุญาตไปนับดูดีเด้อไปถึงข้างในแป๊บนึง
โอ้12
ใส่ในนี้ใบนี้ก็ใส่ในนี้เลย
ใส่เข้าไป
พอ
แสดงว่าจะมีคนถูก12 ล้านแน่นี่
อ้าวโอเค
ไป
ไปดูครับ เดี๋ยวให้พี่ท่านนับดูก่อนนะครับเพราะเลขน่าจะอยู่นี่ด้วย โอ้เนี่ย ใบสีพญานาคด้วย
ได้ถูกต้อง ให้เห็นนี่เลย ภาพจะรองนี่เลยไม่เป็นไร สวยงามไหม
สวยงามมากเลยครับ
ไฟตรงนี้มีไหมมีตัวนี้บอก
ตรงนี้มั้งครับ อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ
อะไรนะพี่ทัศน์อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมตัวนี้
อะไรนะ
ย้ำอีกทีหน่อยพี่
ย้ำอีกที
FC เพิ่งเข้ามาเห็น
เทียนขาว6เทียนสีแดงที่จุดแล้ว2ก็คือ62ถ้าแปลเป็นภาษาเขมรก็คือ จุดก็คือ762
762
ครับ
762 อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เลขเงินในบาทเดี๋ยวรอนับพรุ่งนี้หรือนับวันนี้พี่ทัศน์
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ
ใครมาทำบุญใส่ในนี่หมดเลย
ครับแล้วค่อยนับ
ค่อยนับแล้วก็มอบให้ที่นี่ มอบให้โดยใจบริสุทธิ์ไม่มีการหักใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มอบให้ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะ
กระท่อม
กระท่อมบ้านร่น
กระท่อมไม้พยุง
สไลด์
โอ้ สร้างกระท่อมไม้พยุงที่เราไปที่จะใส่บาตร
ครับผมอะไรก็แล้วแต่พวกเราช่วยกันคิดกันทำเพราะทุกคนเป็นลูกหลานหลวงปู่หมด
ครับ
726 762
ใส่บาตรให้ปู่ใหม่กัน
ใส่บาตรให้ปู่เนาะ
ปู่ขอแบงค์ ปู่ขอแบงค์หนึ่งขอดูทะเบียนหน่อย
ทำไมมัน
อะไรครับอาจารย์อะไรครับ
381ของพี่
มันไม่น่าเป็นไปได้
381
ปู่ขอ
ไอ้โน่นกัน711
ครับ533
622
ไอ้นั่น622อันนี้533
ปู่บอกว่าขอใบหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้เนี้ย
ครับผม
ขอใส่บาตร
อ๋อใส่เลยอนุโมทนา เรียงกันหมดเลยนะ
เมื่อกี้ทำไมเบิ้ลหมดเลยเนาะ
เรียงกันหมดเลย
711
เปิดถวายท่านเนี่ย
622อันนี้533
อันนี้533
แล้วก็โน่น711
711 622มานี่533เรียงกันมาหมดเลยคือเป็นเลขมงคล ไม่ต้องไปจับเป็นเลขนะว่าจะออกอะไรนะเพียงแต่ปูแสดงเห็นเลขคู่ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ปรากฏการเลขเบิ้ลคู่ ไม่ได้บอกหวยนะ เพียงแต่ว่าเป็นมงคลในการเชิญบาทมาวันนี้แสดงเห็นว่าเลขซ้ำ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 
ครับ
อ้าวถือว่าเป็นมงคลเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่เราเอาบาตรมาพรุ่งนี้บาตรเนี้ยเดี๋ยวเราจะห่อผ้าแล้วก็เห็นบาตรแล้วเราก็ใครอยากร่วมทำบุญมาทำที่นี้ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมอบให้กับท่านบรรลุเลย
ก็ดูเลขฝา
แล้วก็ดูเลขฝาครับ
711 622 533
เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นอย่างนี้ร้อยหมื่นพัน
แล้วลองเอามารวมกันสามฝาได้ไร เท่ากับ1866ใช่ไหม
ยังมา66อีก11223366ปฏิหารครับ
ปฏิหาร
สรุปงวดนี้มาเบิ้ล
ชัดๆหน่อยครับ
แล้ว
รวมกัน
เอามารวมกัน
1866
1866ก็ได้เบิ้ลอีก
ครับ
เป็นไปได้ยังไง
มหัศจรรย์ครับนี่คือมหัศจรรย์ตัวเลข
223366พี่น้องเปิด3ขวดขวดแรกขวด2ขวด3
แล้วเอามาบวกกัน
มาบวกกันก็ยังมา double อีก
เบิ้ลอีก
ครับอย่าลืมว่า M100 3ขวด
ใช่ M100 3ขวด
น้ำหนักไปที่33เลยเด้อ3ขวดเนาะ
3ขวดด้วย
เปิดทั้งหมด3ขวดถวายปู่
ครับ
ครับแต่ยังมา33อีกพี่น้องนะครับเอาเน้นตัวใดก็มักเอาตัวนั้นเด้อพี่น้องครับตัวที่ชอบเด้อ
ครับ
แนวทางครับ
แนวทางเป็นแนวทางให้นะครับ
นะครับ
ไอ้ตัวนึงไม่เขียนนะอันเลขเทียนตัวไหนนะ
เทียน
เลขเทียน
เทียนเลขเทียน
เทียนเลย
โอ้เทียนเนาะเทียนที่พี่ทัศน์ถือมา
เทียน6เทียนขาว6
7
แล้วก็เทียน
62ถ้าจุดก็เป็น762ครับ
เลขเทียนด้วยเอา
อธิบายก็คือว่าสีขาวนี่มี6เล่มสีเหลืองมีอยู่2เล่มพี่ทัศน์ก็มาตีว่าจุดถ้าจุดนี่ก็คือน่าจะเป็น7ก็เลยใส่ไป762โอเคเด้อพี่น้องผมว่าเลี่ยมตาแล้วเสร็จไหมพี่พงษ์อย่างนี้ได้อยู่
ได้ไหม
ชัด
โอเคไหม
โอเคชัด
ชาบเชงชาบเชง
เราเชง711 622 533คือฝา M100 3ฝานะครับผม
ฝาแรกเปิดที่กระท่อม
ฝาแรก
ได้
ที่36
ครับได้711
ครับฝาที่2เปิดที่บาท
เปิดที่บาทที่ไปอัญเชิญบาทมา
ครับ
ได้622
ครับ
แล้ว
ฝาที่3มาถึงกระท่อมละสังขาร
ครับก็ได้533
เหมือนกันอีกอ๋อ
บวกกัน
เอามาบวกกัน
1866
ได้1866
มาเบิ้ลอีกครับ
เบิ้ลอีก
พี่น้อง
ปูอย่างให้เบิ้ลนะ
ปูให้เบิ้ลไหมนี่
ให้เบิ้ลนะปริศนา
ปูทำปริศนาอะไรไหม
เลขเทียนอีกด้วย
เทียนอีกยังติด6อีก
เมื่อกี้ที่ปูเข้ามาประทับร่างปูด้วยเนาะ
762 ครับ
ปูหลวงปู่พันด้วยเนาะเสียงร้องตะโกนดังมากเลย
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
เป็นแนวทาง
พี่ทัศน์นะครับผมพี่ทัศน์ผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพา FC ไปส่อง
ครับพี่ทัศน์รู้สึกยังไงว่าเอาบาตรมาแล้ววันนี้นะ
เอาบาตรมาแล้วรู้สึกมันทำอะไรไม่ถูกมันสั่นไปทั้งตัวเลยครับ
สั่นทั้งตัวเลย
ครับมันมีเหมือนหลวงปู่เกาะมาด้วย
เมื่อกี้นี่นะ
ครับ
โอ้
นั่งรถไป ผมพูดกับปู่วันบางทีมันพูดไม่ออก
พูดไม่ออก
ก็หลวงปู่บอกว่า จะเอาสภาพเดิม จะไม่ให้ตกแต่ง
ไม่ทำอะไร
ไม่ให้ทำอะไรหลวงปู่ชอบสภาพเดิมผมเลยบอกกับปู่วันว่าจะ เอาไว้ที่กระท่อมละสังขารก่อนพอกระท่อมไม้พยุงมีปัจจัยสร้างเสร็จก็จะอัญเชิญท่านไปอยู่ที่เดิม
ครับ
ครับเพราะหลวงปู่จะไม่ทิ้งสภาพเดิมของท่าน
คือท่านไม่ให้ไปทำอะไร
ครับใช่ครับเพราะผมมีความรู้สึก
พอไปทำแล้วเหมือนกับมัน
เหมือนกับเราตกแต่ง
ตกแต่งเนาะ
ครับ
แต่ปู่ชอบสภาพเดิมจริงๆด้วย
สภาพเดิม
ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเสียเงินเสียทอง